จระเข้เป็นสัตว์ที่มีเรื่องราวที่เป็นตำนานมากมาย และมันก็มีหลายประเทศด้วย อย่างของไทยที่ทุกคนรู้จักกันดี ก็คือไอ้ด่างเกยชัย และไอ้ด่างบางมุด เพื่อนบ้านของเรา อย่างประเทศมาเลเซีย ก็มีตำนานจระเข้ยักษ์เหมือนกัน แต่ตัวนี้ไม่ธรรมดา เรื่องราวจะเป็นยังไง ไปฟังกันครับ จระเข้ตัวนี้มีชื่อว่าบูจางเซนัง ตำนานเรื่องเล่านี้เกิดขึ้นในซาราวัก ซึ่งเป็นหนึ่งในรัฐของประเทศมาเลเซีย ที่ตั้งอยู่บนเกาะบอร์เนียว เรื่องของบูจางเซนัง เป็นเรื่องเล่าที่สร้างความหวาดกลัวให้กับผู้ที่ได้ยินมาก มันเป็นเรื่องของจระเข้ยักษ์ที่มีหลังเป็นสีขาว ชาวซาราวักกล่าวว่ามันคงอยู่มานาน และคุกคามชาวบ้านแถวน่านน้ำบาตังรูปา ต้องบอกว่าตำนานของจระเข้ตัวนี้คล้ายกับชาละวันบ้านเรา แต่ต่างกันตรงที่ว่าชาละวันบ้านเราแปลงกายเป็นคนได้ และมีชีวิตที่สุขสบาย แต่เจ้าบูจังเซนังเป็นมนุษย์ที่เต็มไปด้วยความโศกเศร้า ความแค้นรุนแรง จนกลายเป็นจระเข้ยักษ์ จุดเริ่มต้นของตำนานนี้ก็คือ มีนักรบคนหนึ่ง ชื่อซีมารุงกุล แห่งเผ่าไอบาน เขามีชื่อเสียงอย่างมากในซาราวัก เรื่องการสังหารศัตรูมานับไม่ถ้วน จนศัตรูของเขาเริ่มคิดว่าซีมาลุงกุลอยู่ยงคงกระพัน จนอาวุธอย่างพารัง ซึ่งเป็นมีดดาบขนาดใหญ่ ไม่สามารถทำอันตรายเขาได้เลย และเพื่อที่จะกำจัดซีมาลุงกุลให้ได้ ศัตรูของเขาจึงได้วางแผนลักพาตัวเมียของเขา และนำเธอไปที่บาตังรูปา แน่นอนว่าซีมาลุงกุลได้ติดตามมาเพื่อช่วยเหลือเธอ และได้ฆ่าศัตรูที่ลักพาตัวเธอในเวลาเดียวกัน แต่เป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่เมียของเขาถูกฆ่าตายเสียก่อน ด้วยความโกรธแค้น เขาจึงไล่ฆ่าศัตรูตลอดทาง จนถึงฝั่งแม่น้ำบาตังรูปา แต่ศัตรูมีจำนวนมาก ต่อให้เขาเก่งแค่ไหน ก็ไม่อาจต้านทานศัตรูได้ เรี่ยวแรงเริ่มถดถอย เขาอยู่ในช่วงเวลาที่เปราะบาง จนในที่สุดก็ถูกสังหารด้วยหอกและลูกศร จากนั้นเขาและเมียก็ถูกเอาศพไปทิ้งไว้ที่ริมฝั่งแม่น้ำ การหายตัวไปของทั้งสองคนทำให้ญาติเริ่มออกตามหา หลังจากค้นหาอย่างไม่มีที่สิ้นสุด จนในที่สุดญาติของเขาคนหนึ่ง ซึ่งเป็นหมอผีที่มีพลังอำนาจมหาศาล ได้ฝันถึงซีมาลุงกุลที่ถูกฆ่าตาย และด้วยพลังของหมอผี เขาได้ขอความช่วยเหลือจากเทพเจ้าไอบาน เพื่อเปลี่ยนซีมาลุงกุลให้เป็นจระเข้หลังขาวขนาดยักษ์ เพื่อที่ตนเองจะสามารถสังหารคนที่ฆ่าเขา ตลอดจนคนรุ่นหลังๆต่อๆไปด้วย และนี่คือตำนานของจระเข้ยักษ์ที่ชื่อบูจังเซนัง ส่วนเรื่องจริงนั้น เจ้าบูจังเซนังไม่ใช่จระเข้ทั่วไป มันเป็นจระเข้น้ำเค็มขนาดใหญ่ และทรงพลังมาก มีจุดเด่นที่หลังมีสีขาวชัดเจน มันยาวราวๆยี่สิบฟุต จระเข้ตัวนี้สามารถสร้างความหวาดกลัวให้กับผู้คนไปทั่วน่านน้ำบาตังรูปา ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด บูจังเซนางฆ่าคนไปมากมาย แต่ไม่มีบันทึกจำนวนเอาไว้ได้ อย่างไรก็ตาม มีการบันทึกเอาไว้ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ถึง หนึ่งพันเก้ ร้อยเก้าสิบสอง มีการโจมตีมนุษย์ สิบสี่ ครั้ง จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด มีรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตจากบูจังเซนัง สิบสาม ราย และในปีต่อไป บูจังเซนังโจมตีอีกครั้ง คราวนี้เป็นแม่น้ำเปลาบาน ที่แยกออกมาจากแม่น้ำบาตังรูปา เรื่องมีอยู่ว่า ดายังและแม่ของเขากำลังมุ่งหน้าไปยังผืนนาที่ไม่ไกลจากแม่น้ำ ซึ่งในเวลานั้นน้ำกำลังขึ้นสูง และเป็นช่วงเวลาพลบค่ำ ดายังได้ส่งให้แม่ขึ้นฝั่งก่อน และตัวเองจะตามขึ้นไป แต่ในขณะที่ดายังกำลังจะก้าวตามขึ้นไป เจ้าบูจังเซนังก็เข้าโจมตีเธอ จนเธอตกลงแม่น้ำ ดายังร้องด้วยความตกใจ และสุดท้าย เธอก็ถูกดึงลงสู่ก้นแม่น้ำในพริบตา แม่ของเธอก็ตกใจ เมื่อเห็นลูกสาวสุดที่รักถูกจระเข้ตัวใหญ่ลากลงไป แม่ของดายังกรีดร้องขอความช่วยเหลือ หลังจากนั้น อีนี่ พี่ชายของดายัง ซึ่งทำงานอยู่ใกล้ๆ ก็รีบวิ่งไปที่เกิดเหตุ พร้อมกับเพื่อนๆของเขา แต่ก็สายเกินไป ข่าวการโจมตีของบูจังเซนัง แพร่สะพัดออกไป สร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมาก ชาวบ้านจึงรวมตัวกันออกไล่ล่า และการค้นหาจระเข้ยักษ์ก็เริ่มขึ้น แต่การค้นหาครั้งนี้ โชคไม่ดี ที่ร่างของดายังถูกดึงลงก้นแม่น้ำ จึงเป็นเรื่องยากที่จะเจอร่าง พวกเขาใช้เวลาอยู่หลายชั่วโมง จนในที่สุดก็พบร่างไร้วิญญาณของดายัง หลังจากพบร่าง พวกชาวบ้านก็เริ่มตามล่าบูจังเซนัง จนในที่สุด พวกเขาก็พบ และทำการเริ่มระดมยิงเข้าใส่มัน แม้จะมีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด แต่จระเข้ตัวนี้ก็ยังไม่หมดฤทธิ์ง่ายๆ แต่พวกเขาก็ไม่ละความพยายาม ยังระดมยิงใส่และแทงด้วยหอก จนในที่สุด บูจังเซนังก็เริ่มหมดแรง มันจึงอ้าปากเพื่อปล่อยเสียงคำราม พวกของพี่ชายของดายังเห็นโอกาส จึงได้ปล่อยหากระสุนเข้าปากของมัน จนในที่สุดมันก็ตาย และมีการบันทึกไว้ว่าวันที่ สิบสอง พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เป็นวันที่สามารถฆ่าบูจังเซนังได้สำเร็จ เมื่อได้นำร่างของมันขึ้นฝั่ง ก็พบว่ามันถูกยิงไม่น้อยกว่า สี่สิบ นัด ปัจจุบันซากหัวกะโหลกของมันถูกเก็บไว้ที่ฟาร์มจระเข้แห่งหนึ่งในซาราวัก เพื่อให้คนรุ่นหลังได้ชมถึงความใหญ่โตของมัน หากชื่นชอบคลิปแบบนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องฟังยังด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไร ฝากติดตามด้วยครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ